ห้า คำ brief งานคนทำเพลงแบบไม่ต้องใช้ศัพท์ดนตรีครับ เวลาที่เราต้องทำงานกับคนทำเพลงหรือว่าคน mix เสียงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนธรรมดาที่ไม่รู้ศัพท์ดนตรี บางทีก็เป็นเรื่องยากใช่ไหมครับ ที่จะ brief งานให้ได้งานแบบที่เราต้องการ แต่วันนี้นะครับผมมี ห้า คำง่ายๆนะครับ จากเว็บ film independent dot org นะครับที่จะช่วยให้คุณสื่อสารกับคนทำเพลงได้ง่ายขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องรู้ศัพท์ดนตรีแม้สักคำเดียวเลยครับคำที่หนึ่งนะครับ มากขึ้นหรือน้อยลงคำนี้ก็ตรงตัวเลยนะครับ จะช่วยให้คุณบอกคนทำเพลงได้ว่าไอ้ท่อนที่คุณบอกเขาเนี่ยอยากให้มันแน่นขึ้นมีความ powerful ขึ้น หรือว่าเบาบางลง soft ลงนะครับคำที่สองอยากให้มันเป็นประมาณเพลงจุดๆๆคำนี้นะครับก็เป็นการเอาเพลงอื่นนะครับที่คุณนึกออกเนี่ยมาช่วยในการอธิบายนะครับ ซึ่งมันก็จะง่ายมากเลยในการอธิบายนะครับทำให้ทั้งคุณและคนทำเพลงเนี่ยเข้าใจตรงกันว่าไอ้สิ่งที่คุณต้องการที่คุณหมายถึงเนี่ยอ๋อมันเป็นประมาณเหมือนเพลงนี้นี้นี้นั่นเองครับสามตรงเนี้ยอยากให้คุณทำตามใจชอบได้เลย อันเนี้ยก็เป็นคำที่ให้คุณไว้ใช้กับคนทำเพลงที่คุณไว้ใจแล้วนะครับ ว่าเขามีฝีมือมากพอที่คุณจะปล่อยให้เขาทำตรงเนี้ยตามใจเขาได้เลยครับผมคำที่สี่ผมอยากให้ตรงเนี้ยมันรู้สึกแบบจุดจุดจุดการใช้ลักษณะความรู้สึกเนี่ยมาช่วยในการ brief เนี่ยก็ช่วยได้มากเลยนะครับ อย่างเช่น คุณสามารถบอกคนทำเพลงได้ว่า คุณต้องการให้ท่อนตรงเนี้ยมันรู้สึกเศร้าขึ้น สนุกขึ้น หรือว่าอยากให้มันรู้สึกเต้นรำมากขึ้นเนี่ยก็เป็นคำที่คุณสามารถเอามาใช้ช่วยในการอธิบายให้คนทำเพลงเข้าใจได้ครับ ห้า ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่สำหรับคำสุดท้ายนะครับ ก็คือคุณสามารถบอกคนทำเพลงของคุณได้ตรงๆเลยนะครับ ว่าตรงเนี้ยมันยังไม่ใช่แบบที่คุณต้องการนะครับ แล้วก็ดึงเอาคำอื่นใน list ที่เราเล่าไปแล้วเนี่ยเอามาช่วยในการ brief งานเข้าอีกทีว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันคืออะไรนั่นเองครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเสียงและคนทำเพลงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้หน่อยนะครับ และถ้าคุณหามืออาชีพนะครับที่จะมาดูแลงานด้านเพลงและเสียงให้กับคุณ ผมว่านะครับผ่านงานในวงการเพลงประกอบระดับมืออาชีพมามากกว่า สองร้อย งานครับ ยินดีให้คำปรึกษาให้กับทุกคนนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ